เกมที่มีชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Duel Links นะได้ดูหน้าคุณปกก็น่าจะรู้แล้วว่าเปิดคลิปเออเด็กเฮ้ยเป็นการ์ดอะไรเป็น deck อะไรนะ โอเค ผมก็จะไม่มาพูดมากทำเพลงนะปดมาให้ดู deck ส่วนแล้วอย่างนั้นนะ ก็การ์ดที่ผมใส่ก็เป็นการ์ดประทังชีวิตนะ ก็ลองเล่น deck กากๆนะเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะไปได้ดีถึงขนาดไหนอะการ์ดที่ผมเอาออกก็คือใบนี้ <laughs> ผมผมอัดแล้วผมลืมดู deck ไปแป๊บนึง ผมขอปรับแป๊บนึงอะเพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า ก็ต้องปรับแหละแป๊บนึงอะแป๊บนึง หาการ์ดอื่นใส่ก่อนนะสองใบเมื่อกี้ใช้ไม่ได้อะ ผมลืมไปมันต้องใช้กับมอเตอร์ปกตินะ ลืมแป๊บนึง ก็ดูคลิปนี้บอกเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ ไม่ทำอะไรไม่เรียบร้อยเลยมึงเอามาให้กูดูได้ไงขอโทษด้วยฮะแป๊บนึงผมลืม <laughs> ไอ้เหี้ยอัดแล้วด้วย หนึ่งฮะหนึ่งการ์ดเลยดีวะ อันนี้ใส่ไปก็ดีเหมือนกันนะ เพิ่มพลังให้เขาแต่ว่าโจมตี ไม่ได้ใช่ไหมก็ เอาเสียงเรียกเกียวสุสานไปแล้วกันนะเผื่อไว้เอ็กซีดนะ ก็แค่นั้นนะฮะเอาเผื่อเอ็กซีด การ์ดก็เข้ามาคัดดีไหมก็ผมมีไอ้เป็นนี้เอาออกแล้วไง ถ้าถมสุสานผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เอาไปอื่นใส่ไปดีกว่า ในจุดจุดนี้ ก็เลื่อนหาป้า ไม่รู้ใส่ไปไหนเลยว่าเอาแบ็คโฮแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมหาแบ็คโฮไม่เจอ พี่พี่พี่พิมพ์พิมพ์หาง่ายกว่าเปล่าวะเอออาจจะง่ายกว่าแต่กูขี้เกียจไงกูเลื่อนก็เจอแล้วโอเคโอเคจัดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะมาดูกันว่า deck ยานอวกาศตกต่อยของผมจะพาผม ชนะได้หรือเปล่านะวันนี้โอเคผมนี้ที่จะเล่นก็คือปกตินะธรรมดาอยู่แล้ว กูแรงเหลืออะไรไม่จำเป็นนะ กูไม่ได้ยึดติดอยู่แล้ว โอเคไม่รู้เปิดพัดลมแล้วเสียงไมค์เข้าหรือเปล่าเครื่องร้อนจี่เลยอ่ะ สนับสนุนผมได้ง่ายๆโดยการกดซับนะฮะโอเคแค่นั้นเองแล้วก็ ดูแม่งไม่ดูแม่งก็แล้วแต่แต่ขอให้ดูแม่งแล้วกันนะได้ชั่วโมงผมจะได้ พอถึงพันซับผมจะได้นี่ไงเพราะว่าถ้าครบหนึ่งปีนี้ถ้าไม่ไม่ถึงไอเนี่ยสี่พันชั่วโมงผมอาจจะย่อท้อเลยก็ได้อะได้ท้อเลยแหละ เพราะว่ามันจะรีนั่นเอง ซึ่งถ้า อัตราชั่วโมงและยอดซับไม่ถึงนี่ก็อาจจะไปหวั่นเหมือนกันนะช่องนี้ อยู่ไม่ได้อะ ช่อง YouTube ที่ไม่มีคนดูมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะผมพูดเลย ก็มา ผมว่าความหน้าไปเมื่อกี้ลืมอธิบายอะไรเลย โอ้ยไซโคนเลยเหรอไม่กอดหยาบจ้า ไซโคน เล่นเด็กอะไรว่ามีไซโคนด้วยน่ะหมอการ์ด กูเกรงว่าจะเป็นคาม่าคัดเหลือเกิน โอ้ยโดนสเฟียร์บอมกูไปหน่อยเป็นไง ตอนฉันหยิบการ์ด มีเจ็ดไหนอะเจ็ดไหนกัน
I won't let you.
โอ้ my god
Here's my
ดาบผนึกแห่งแสง
I activate a trap.
เวอร์ชันกับดักนะฮะ อืมกูไม่มีทางเลือกเลยป่ะทุกคน โอ้โหไว้ก่อนได้ป่ะไปจบ turn ไปก่อนแล้วกันผมคิดอะไรไม่ออกวะ สี่ turn เลยนะมันผนึกไปอะ ครึ่งหนึ่งเอาไปเก้าร้อยห้าสิบอะ
I'll play this.
โอ้ยสองพันเลยเหรอ my god
I set a
เอาการ์ดอีกแล้ว เอาการ์ดอีกแล้วเหรอ เป็นคามาคัดขึ้นมาจะว่าไงฮะไอ้ใครร้อยลงไป ผนึกการโจมตีให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
I end my turn.
โจมตีมันเยอะเหลือเกินหยิบการ์ด โซเฟียบอมอีกแล้ววะทุกคน โซเฟียบอมไปก็ได้เป็นแล้วจบ turn นะคิดอะไรไม่ออกออกพวกโซเฟียบอม <laughs> ใส่มามั่งไม่มั่งอืมสองพันอีกตัวหนึ่งก็เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ยอืมพันแปดว่ะทุกคน ปกติตัวนี้มัน โอเคไม่ว่ากันนะปล่อยปะ ปล่อยไปก็ได้พันแปดเอง แต่เราจะเสียการ์ดใน deck ไปนะ ซึ่งเป็นกับ เป็นเวทมนต์โง่ๆไม่เป็นไรอะเสียได้โอเคกลายเป็นนี้เหรอ บ้านนี้เพิ่มสี่ร้อยใช่ไหมมันมี monster ถูกทำลายโอ้ต้องถูกทำลายก่อนนะมันถึงจะเพิ่มก็เอาไปประทังชีวิตที่ถ้า turn หน้ามันได้ monster เราก็แพ้อยู่ดีปะ เล่นยากอะครับเนี่ยผม ผมพยายามมาหาการ์ดกากๆมาเล่นนะแต่ว่าไม่รู้จะเล่นได้ดีหรือเปล่าวะ โซเฟียบอมรับไปหนึ่งพัน damage นี่แน่เออเฮียถ้ามันจริงๆแล้วถ้ามันไม่นี่ แทบตายเลยนะถ้าไม่มันไม่ nerf skill เนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งที่จริงมันการ์ดจริงๆมันเต็มๆนะฮะ รับ damage เต็มๆเลย เออโอ้โหกูเนี่ยรับ damage เต็มๆเลยไม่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 ยอมตายง่ายๆหรอก เออ มีกับดักอะไรที่พอถ่วงไหมไม่มีเลยมั้ง โอ้โหเฮีย เอาจริงดิ จะทำอย่างนี้กับฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอ ความไปก่อนนะจบเพลินไป ผมว่าเขาเอาพันเก้าตีก่อนแน่ๆเลยไหมอะ
I draw.
ได้ monster อีกตัวเล่นยากเลยอะจริงๆถ้าเขาเล่น
I activate my spell.
โอ้ชิชาโซเซ อือหือชุบชีวิต
I'll play this.
โอ้ my god
I special summon a monster.
มา มันเป็น challenge ตัวเองอะไม่คลิปนี้ไม่ได้ทำเพื่อใครอะทำเพื่อตัวเองล้วนๆนะ <coughs> ลองดูกัน deck ที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์มันจะพอเล่นได้ไหมเออเอางี้เลยดีกว่า เขาไม่มีอะไรว่าไม่แค่กับดักกับเวทมนต์สาบานกับมรมอเตอร์จนเยอะๆนะแต่มันก็ไร้กาจเหมือนกันนะ
This is bad.
ที่เขาไม่ตีว่ะ
I draw.
ที่เขาไม่เขาไม่ตีกับดักเขาแน่ๆเลยถ้าไม่ตีอย่างเงี้ยผมกลัวนะเว้ย
I'll play this.
เนี่ยมันเชนอ่ะ
Now.
จริงๆด้วยเนี่ยมันเชนด้วยโอ้โห
Activate a
โอ้ my gosh
Okay, I end my
มันเชนอ่ะเนี่ยไม่ไหวนะอย่างเงี้ยเอาความหน้าไปอีกแล้วอ่ะ โอ้โหพีแล้วเหลือพันห้ารอดไปทีเดียวก็ตายเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ my god กับดักที่เขาใช้นี่ประสิทธิภาพร้ายแรงทุกใบเลยทีเดียวเชียว ทำให้ผมเกือบตายเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไงฮะเอ้ยแล้วหน้าตัวเดียวกันผมลืมสังเกตนะเนี่ย พิมพ์พิมพ์ว่าอะไรดี โอ้โจมตีแล้วเอ้ยไม่โจมตีขอบคุณครับหยิบการ์ด แบ็คโฮเฮ้ย ผมยอมเสี่ยงปะล่ะ อยาก ถ้า turn หน้าเอาไว้ turn หน้าก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเขาโจมตีหรือเปล่าถ้าเขาโจมตีผมไว้ใช้นะ เพราะว่า turn หน้าผมน่าจะรอดได้อยู่เพราะมีใครลอยอะก็อาจจะต้านทานได้ turn หนึ่งอะแต่ก็ไม่รู้ว่า อนาคตจะเป็นเช่นไร แอล พี ก็ห่างกันห้าร้อยห้าสิบเอง ต้องสู้ด้วยใจแล้วกับดักเขาเนี่ยแหละประเด็น มอเตอร์เขาก็พลัง สองพัน นะมากสุดเท่านั้นอะ แต่เขาไม่เอ็กซีไม่ลิงเลยว่ะแปลกใจจัง เหมือนเขาหาวิธีทางอยู่ฮะแป๊บนึง เอ้าโจมตีมาโอ้ my god
This ain't going great. I draw.
ผมไม่โจมตีอยู่ทุกคนผมไม่โจมตีผมก็ใช้เลยแล้วกัน
I'm summoning a monster.
โอ้ยแต่ผมผมว่ามันต้องเป็นการ์ดที่เกี่ยวกับอันนี้แน่ๆเลยว่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ดที่เกี่ยวกับ ยิ่งบอกเอารถพีก็ได้แต่ว่ามันพันเก้าไงผมตายแน่ๆลงโฮปไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เอาไว้ต้านโจมตีก่อนแป๊บนึง กับดักเขาต้องมีผลเกี่ยวกับการโจมตีแน่ๆเลยว่ะทุกคนเสี่ยงไหม เสี่ยงดีกว่าเออไงมาถึงขนาดนี้แล้วเสี่ยงหน่อยก็แล้วกันนะ ใช้ skill ทำงานเพิ่มพลังโจมตีหน่อยไปเลย battle ตีใส่ตัวพันเก้า อ้าวใช้ไม่ได้ก็เสร็จผมดีครับกับดักของคุณน่ะ ก็เรงว่าจะเป็นดอรอวิ่งรีวิวฟอร์หรือเปล่า ไม่ใช้การ์ดอย่างนี้ แอล พี ผมนำแล้วนะตอนนี้ <coughs> ออกนอกเกมไม่ใช่นางโง่
Here's my
Dark Librarian ก็ไม่กลัวแล้วจังหวะจุดนี้โอ้ my god เพิ่มไปอีกหนึ่งใบเพื่อให้เราเก่งกว่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เขาตีตัวนี้มาแล้ว เราใช้ไหม <coughs> ใช้ไปก่อนนะ ไปของโฮปนะผมสุสานไปหนึ่งใบ ใช้เฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรหรอกปล่อยไปใบนี้ เออ
Uh, this I end my my
turn ของฉันหยิบการ์ด ตัวนี้คว่ำไปก่อนนะกันตายนะเราไม่รู้ว่าเราจะตายหรือเปล่าใช้ skill อีก <laughs> skill หากินเลยอ่ะตีไปตัวพันเก้าหายมึงหายแน่ๆโจมตีว่า chain ปะเฮ้ยมี chain เหรอทุกคน การที่เขาบอกเมื่อกี้มี chain มา Karma Cut ว่ะทุกคน มีการทิ้งการ์ดแล้วว่า โอ้ยเยอะเล่นยากแล้วดิทีนี้โดน Karma Cut อีกแล้วอ่ะ <laughs> ก็ไม่แปลกอะดูการ์ดแต่ละใบของเขาสามัญจริงๆ
You got this. I'm summoning a monster.
โอ้โหตามได้แค่ turn เดียวนะจริงๆแล้ว
Oh yeah! I attack with my monster.
โอ้ my god ฉันไม่ยอมหรอกนะใครลอยทำงานนะ ไปเบี้ยง จบ turn ไหมโอ้ไม่จบ turn ให้ผมด้วย
I won't let you.
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
My monster's
ฉันไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะ
It's my turn.
เคยลงฉันหยิบการ์ดไอ้นี่มี controller งั้นเหรอ เนี่ยนี่มี controller อย่างนั้นเหรอ ผมคิดไม่ออกเลยว่ามันก็ถ้าเขาได้มอเตอร์เฮ้ยเธอหน้าผมตายลองเดิมพันด้วยชีวิตไป เดิมพันด้วยชีวิตไปเลยฮะงั้น
My hand, I'm activating a spell card.
บอกการหลอกหนึ่งใบเฮียมันต้องมัน step by step ไอ้เฮียคนเรามันต้องมีจิตวิทยาสูง
But I'm not giving up.
เป็นมันกับดักไปไอ้เฮียอย่าได้มอเตอร์นะ อย่านะโอ้ยเกือบไปฮะ แต่ผมก็ไม่กล้าตีอยู่ดีว่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าการหมอกตกเป็นยังไงอะมีเสียงไอ้พวกสารอยู่ ไม่รู้ว่าซุปโฮปโฮปไม่มีเหรอโฮปไปอยู่ไหนอ๋อโฮปโดน Karma Cut นี่หว่าไอ้เฮ้ย เตียงลึกอยู่สารผมแป๊บนึงอะผมคิดก่อน เตียงลึกอยู่สุสานสามารถเรียกตัวมากสุดแค่พันเจ็ดเองอะอืมเอาไงดีวะ พันเจ็ดพันเจ็ดมี controller พอ จบ turn ไหมอะ น้อยต้านได้แค่ turn หนึ่งอะ เฮ้ย เอาไงดีวะทุกคน กับดักเขาต้องมันมีผลอาจจะเป็น Drawing Mirror Force นะเพราะว่ามันไม่มีผลต่อ ต่อการตีธรรมดาเลยเว้ย มอเตอร์ oh my god ไอ้เหี้ยมันคือทำไมเพื่อนไม่ให้มอเตอร์กูเลย
Continuous trap.
Call of the Haunted.
เอามาเลย Blue Thunder ที สี่สิบห้า
Summon a monster.
คาม่าครับอีกแล้ว
My set card.
มีการนี้เยอะมากมายเลยอ่ะสองใบแล้วเนี่ยเฮียโอ้โหมึงไม่ออมจัดเด็กจัดเฮียเลยเลยเหรอมึงหาได้การ์ดสามัญได้ไงครับเนี่ย
You got
โอ้ my god กูโดนเองเลยทีนี้โอ้ my god กูโดนเองเลย มันก็ต้องเดิมพันด้วยชีวิตว่ะเราไม่ใช้เราก็แพ้ ขอใช้ก็แล้วกันเวทมนต์ทำงาน Enemy Controller ตั้งป้องกันไปซะมึงอ่ะ อย่ารีบมาโจมตีกูเลยอ่ะ นี่แน่ เถื่อนหน้า ก็ต้องเสี่ยงการ์ดเวทมนต์กับดักเขาอีกไว้อะผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเอ้ยมันมีการออกโอเค ฉันขอเดิมพันด้วยชีวิตเลยก็แล้วกัน Brain Control นี่ไงกูจะแสดงให้ดูเด็กโง่ๆกูมันจะชนะได้ไหมไปเลยวอลคิเรียนไหนโจมตีใส่ฝ่ายตรงข้ามโดยตรงดาบศักดิ์สิทธิ์
I, I won't let
เคาน์เตอร์เกตนะเหรอได้มอเตอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ชีวิต ความหวังเดียวของผม ดับสลายไปแล้ว โดยเคาน์เตอร์เกตอย่างนั้นเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย บอกได้มอเตอร์อีกอะ อะไรกันเนี่ย คุณเล่นเงียบไปแล้ว มีอะไรให้คิดไว้ไอ้เหี้ย มันก็มีการใบเดียวบนมือไอ้สัตว์มึงไม่ต้องห่วงเวลานะนายหี เล่นเราดูว้าโอ้ยเล่นช้า ก็ขออภัยด้วยนะคำหยาบเด็กที่เข้ามาดูอาจจะมีหลงเข้ามานะแต่ว่า ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคำหยาบผมไม่เคยขึ้นคำเตือนด้วยเลยวะ แต่คำหยาบก็ไม่ควรเอาไปพูดตามนะก็ผมพูดเพื่อเป็นอรรถรสเฉยๆอะ มา โอ้ยมึงคิดอะไรนักหนาวะ การ duel มันคือการเดิมพันอยู่แล้วเพื่อน ไหนไม่ต้องคิดมากหรอก ยังไง monster นายหมด deck แล้วหรือยังไง ไม่น่าหมดนะ monster เขาเขาถ่วงเวลาเว้ยกู report มึงแน่ไอ้ผู้เล่นแบบเนี้ยเจอกู กูชอบไอ้เหี้ย ถ่วงเวลาไปมึงอะไม่ใช่เน็ตกูแน่ๆอะถ้าถ่วงเวลาอย่างเงี้ย ไม่ใช่เน็ตมึงด้วยไอ้สัตว์ ผมไม่ชอบผู้เล่นกวนตีนอย่างนี้เลยว่ะไอ้เหี้ยมันถ่วงเวลาเกินไอ้สัตว์เมื่อกี้กูอ่านเอฟเฟกต์อ่านหาการ์ดอยู่ไอ้เหี้ยมึงหาเหี้ยอะไรล่ะมึงใช้เคาน์เตอร์เกตมึงก็เจอลง monster มาหรืออะไรก็เรื่องของมึงเร็วๆดิ โอ้ ช้ามากอะโอ้กูเล่นอย่างนี้โดนกูแน่มึง กูบล็อกเลยอะกูเล่นอย่างเงี้ย โอ้โห ผมอุตส่าห์หนีจะ spoil หนังมา cast เลยนะ เจ็บคอด้วยเนี่ย <coughs> เจอผู้เล่นอย่างนี้เปลืองเวลาว่ะทุกคน ถ้าถามว่าเอ้ย คลิปพี่ทำไมนานคลิปพี่ทำไมสั้นเนี่ยมันอยู่กับผู้เล่นเฮงซวยพวกนี้นะฮะ ผมอยากให้หายไปจากเกมนะจริงๆแต่ทำไงได้เกมมันเล่นสองคนไหนอ่ะมันก็ต้องทนกับผู้เล่นน่ารังเกียจแบบนี้อ่ะ ผมก็ไม่พูดอะไรแล้วกันผมพูดว่า น่ารังเกียจ ผู้เล่นอย่างนี้เจอให้ report ให้บล็อกแม่งไปเลยนะฮะ อย่าไปให้มันได้ใจเหี้ย อย่างน้อย report ไม่ได้บล็อกแม่งไปเลยแล้วไปเจอพวกแม่งเหี้ยเป็นอย่างอะไรกันเฮ้ยมันถ่วงเวลาเว้ยเนี่ย มึงมึงก็แพ้กูไม่กดยอมให้หรอก กูไม่กดยอมให้แน่นอนอืม มึงแพ้ก็แพ้ไปสิ กูบล็อกมึงด้วยมึงก็โดนแบนด้วยเฮ้อ กูไม่ยอมครับกูบอกเลยกูไม่ยอม กูไม่ยอมแน่ๆมึงจะทำไม จบ turn นี่ครับโอ้โหไม่จบ turn แล้วครับ ไอ้ turn กูนี่ว่าจบ turn เหี้ยอะไรมึงไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่เหี้ยอะไรมึงก็ มึงแปลว่ามึงได้ monster ใช่ไหมมึงไอเนี่ย ทำถ่วงไอ้เหี้ยทำถ่วงเวลาก็หมดไป เออหมดไป ไม่เป็นไรฮะผมรอได้ผู้เล่นแบบเนี้ยอืม ไม่ตัดด้วยอืม มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกบอกเลย ผมจะเงียบนะเจ็บคอเดี๋ยวให้มันแพ้ก่อนค่อยค่อยเลยพูดตามใหม่เพราะมันเจ็บคอพูดแล้วคนพวกนี้เจ็บคอมาแล้ว เน็ตไม่เน็ตไม่แหลกนะกดได้สบายเลยอะ
Nah, that won't work. That's not nice.
ไอ้ส้นตีนนี่มันยังไม่นี่อีกนะ คือกูต้องรอกี่ สองร้อยกว่าวิคือมันยังไม่เสร็จอีกเหรอ เน็ตก็ไม่น่าใช่นะผมว่าเน็ตมันก็ต้องขึ้นแล้วดินานขนาดนี้แล้วอะ มันยังไม่ขึ้นเลยเว้ย เออยอมไปเถอะแค่ได้อย่างเงี้ย อุตส่าห์ได้ดอกวิ่งมิลเลอร์ฟอร์นั่นนะทุกคนดูดิ เน็ตแหลกกูคงไม่กดได้ขนาดนี้เนี่ยแพ้ มึงโดนกู report แน่หน้าหี กูไม่ยอมแน่ผู้เล่นแบบเนี้ยผู้เล่นส้นตีนอย่างเงี้ยกูไม่ยอมหรอกครับ บทจะแพ้มึงกดมึงถ่วงเวลาเลยนะส้นตีนดูเด็กแม่งดิแป๊บนึง monster หมด deck แล้วสิมึง ไอ้หน้าหนังหมอยเอ้ย อ๋อมีอยู่มีอยู่เหลือตัวนี้ตัวหนึ่งนะเนี่ยแต่ก็เท่านั้นนะ โอ้มี overlay ด้วยว้าวขอแบนหน่อยละกันนะ ขอแบนหน่อยก็แล้วกันนะ ขอแบนหน่อยก็แล้วกันนะ ขอแบนหน่อยก็แล้วกันนะขอบล็อกมึงด้วยแล้วกันนะไอ้ผู้เล่นส้นตีนหน้าหีเอ้ยโอเคมาดูผู้เล่นคนต่อไปกันละ มา ผมไม่สนใจฮะผมจะพูดคำหยาบผมคือ duelist ด้านมืด กูไม่ใช่แสงสว่างกูไม่ใช่พ่อพระที่จะให้มึงมาเล่นถ่วงเวลากับกูได้หน้าส้นตีนกูเอาเวลาไปใช้ได้ตั้งเยอะแยะไอ้หน้าหีมาเล่นเหี้ยอะไรกับกู ชื่อใครบะไอสัตว์เอ้ยไปไกลๆส้นตีนไปไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเว้ยลมเสีย ลมเสียจริงๆไอ้เหี้ย Ultimate Dragon ควยเอฟเฟกต์โคตรโกงไอ้หน้าส้นตีนไปไกลๆไปชนะเพราะเอฟเฟกต์ไอ้หน้าหีภูมิใจมั้งไอ้หน้าเหี้ย ขี้เกียจเล่นกับแม่งว่ะมึงไม่ไปลงแรงไว้เด็กเหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ เขาก็หนีมาเล่นธรรมดามันก็เฮ้อตามมาไอ้ส้นตีน กูขอเจอ deck แปลกๆได้ไหม Red Eye Blue Eye Black Magician เนี่ยไอ้เหี้ยเอามาทำเหี้ยอะไร deck เออขอเจอแปลกๆแม่งดิ โอ้ meta เหรอ infinity หรือเปล่าไม่ใช่นะไอ้เหี้ยไม่มีไง
Do you?
มาเจอเดี๋ยว deck เดิมๆ
Let's enjoy tearing each other to shreds.
กูเอา สวมใส่มาซะให้เต็มใจใส่กระใจมึงเลยเอา
My turn. Here I go.
แนวนี้มันก็มีมี มีสวมใส่ไม่ก็กัดกับดักสามัน
I summon a monster. From my hand,
แค่นั้นแหละฮะสวมใส่
I activate an equip spell.
เอาเข้าไป
I set a card.
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาไว้ก่อนนะแต่ว่า
I set a card. I won't let you off the hook that easily.
ผมต้องถ่วงว่ะ
I end my turn.
ก็หมอบกันไว้ต้องไป
I set a card. I set a card. That brings
ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอาจจะเป็นคาม่าครับหรืออะไรเงี้ย
My turn.
จบไปก็ดีฮะ เพราะมันไม่หนุก
Battle!
เริ่มไม่หนุกแล้วไอ้เจอกูเรื่องแบบเนี้ยตีมา
Pulverize 'em!
ผมกูรับได้
My monster attacks you directly.
อยู่แล้ว
I won't. I'm surprised you survived.
ชิว ผมมาชิวอยู่แล้ว
Will you next turn? I end my turn.
ทำลาย โอ้ทำลายอันเชิญแบบพิเศษแต่แม่งลงธรรมดาอีกเพื่อนไป
Nothing you play will save you from my wrath.
ทำ <coughs> อะไรไม่ได้ต้องจบเธอนะ
My turn. I draw.
หัวเราะด้วยทุก คน
I summon a monster!
มันหัวเราะใส่หน้าผมอะ
Battle!
ลดไปพันแปดก็เข้าเนื้ออยู่ดีนะ
Time for the big finale!
ผมก็ใช้ไฟลอยไปแล้วกัน
My monster attacks you directly!
ยากเหมือนกัน เนี่ย
Prepare to meet the shadows because this is game over! My monster attacks you directly!
ไข่ลอย
I activate my monster's effect! I'm surprised you survived.
This ain't going great.
But will you next turn? I end my turn.
คุณเชื่อว่าเป็นคาม่าคัตป่ะ
I set a card.
เดี๋ยวผมลองลงไปนะ
You got this. I'm summoning a monster.
ไม่ใช่ว่ะเฮียการอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่คาม่าคัตหรอกเหรอ
I will save you from my wrath.
ถ้าเป็นการเกี่ยวกับการโจมตีนะ เอ้ยแบบว่ามันเป็นไปได้นะแต่เมื่อกี้มันมีเชนใช่ป่ะมันก็เป็นไปได้ที่จะเป็นคาม่าคัตนะเพราะว่าเขาไม่ใช้อาจจะไม่ใช้ไง
It's my turn. I summon a monster.
ไม่นะปล่อยเลย
Let's battle, but don't surrender too quickly.
ตีมา กับดักฉันน่ะมันแผงฤทธิ์อยู่แล้วยังไงล่ะ
Attack!
Wall of Disruption ทำงานเปรี้ยงทำลาย monster ไปตรงข้ามได้ลงมาอีกตัวหนึ่ง
Activate an equip spell.
ที่จะสั่งเวยเพิ่มเรียกการ์ดขึ้นอย่างนั้นเหรอ นายน่ะไม่มี turn ต่อไปสำหรับนายแล้วล่ะ ไงล่ะผู้เล่น <laughs> ยังไงล่ะ
I won't let you off the hook that easily.
This ain't going great.
I end my turn.
แบ็คโฮดีกว่าเยอะเลยนะ การ์ดดีอยู่นะ ถ้าเป็นบาเรียกับสิทธิ์เนี่ยผมกลัวเว้ย เป็นมูลสวมใส่ทำงาน Break Draw สวมใส่ให้ monster ที่มีชื่อว่า Blue Thunder ที สี่สิบห้าโจมตีเลยจรวดของฉัน กับดักแน่นอนนะ ไม่งั้นผมไม่ตั้งป้องกันไว้หรอก บาเรียศักดิ์สิทธิ์
Slow down. I play my face down card.
แค่กะไว้แล้วล่ะ
I activate my trap card.
ผมเจอจนผมพอที่จะเดาทางได้แล้วเว้ย
It's my turn.
การเชียร์มันไม่ใช้อ่ะตอนที่ผมอัญเชิญมันเมื่อกี้
I draw.
แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะ พอเล่นได้อยู่
From my hand, I activate an equip spell.
Power of the Guardian ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร อภัยให้กันได้อ้าวจะโชว์ได้อย่างนี้
Let's battle, but don't surrender too quickly.
จะมาถ่วงเวลากับฉันอย่างนั้นเหรอ
I won't let you off the hook that easily.
แกนี่มันอดหันจริงๆเลยถ้าฉันได้ monster แล้วก็โอ้
I end my turn.
my god มันต้องอย่างนี้สิที่รักไปเลยอ่ะ Black Hole มึงจะถ่วงได้สักกี่นะมึงจะถ่วงได้สักกี่นะไม่น่าหีกูจะตีมึงนี่ขี้แตกเลยไปเลยสเปียร์บอลตีโง่ๆไม่ทางโง่ๆอย่าบอกอะไร
Nothing you try will work.
ว้า ว ขางต่างมิติการ
I play my face down card.
ยูอาร์ทั้งเด็กเลย มึงเนี่ย
I activate my trap card.
ว้าวการเป็นโกงทั้งเด็กเลยอ่ะ มึงต้องเจอกู
Let's enjoy tearing each other to shreds.
ขอให้ได้ monster turn หน้าได้ไหมล่ะหืม
My turn. I draw.
หืม หืม ไม่มึงใช้หรอกนี่แน่ หายไปไส้หน้าหี
Flipping over my set card.
battle ที่อะไรไม่มี monster battle แล้วจบ turn ไปซ่าหน้ามึงอ่ะ turn กูหยิบการ์ดหยิบการ์ด โอ้กูได้จรวดว้าว ไปเลยเจ็ดไหนของฉันนะเจ็ดไหนโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรง เปียงดื้อนักหนาดื้อนักหนาเด็กขี้โกงนะดื้อนักหนา มอเตอร์เขาพลังเยอะแล้วก็เวทมนต์กับดักขี้โกงแค่นั้นเองอะ อย่าไปเดาทางยากฮะโจมตีไปตีแล้วก็ตีไป อย่าไปเรื่องอย่าไป
This ain't
อย่าไปยึดอย่าไปยึดติด ไปเลยเจนายของฉันโจมตีใส่ฝ่ายตรงข้ามโดยตรงอ่ะให้เขา บีบให้เขาใช้กับดักเวทมนต์เยอะๆอย่างนั้นแหละใช่เลยอ่ะ เขาต้องมีกับดักเขาถึงจะเจนขึ้นมาได้ใช่ปะ โอเค ยังไงฮะ ได้มอเตอร์หรือยังได้แล้วสินะ
I summon a monster.
ได้แล้วไงต่อ
From my hand,
ว้า
I activate an equip spell.
ว ไป turn หน้าผมค่อยควบคุมมาตีโดยตรงเขาดีกว่า ตายด้วยมอเตอร์ตัวเองน่ะ มันสนุกดีว่าไหม ปล่อยเลย
My monster attacks.
เจ็ดไหนทำงานอะ เรียก monster หนึ่งใบขึ้นมือ ที่จริงผมจะลง monster แมงมุมก็ได้นะเพราะว่าวิธีชนะหลายรูปแบบมากอะ แต่ว่าตายด้วย monster ตัวเองมันน่าจะคุ้มน่าจะสนุกกว่า มันน่าจะสนุกกว่าเป็นแน่แท้เลย เคยใช้เวทมนต์ที่ไหนไม่เคยใช้และไม่มีใครใช้แล้วเดี๋ยวนี้ มึงเอา barrier ใส่จนมึงไม่ลืมใบนี้ไปแล้วยังไงล่ะนี่มี controller ทำงานอ่ะสวมใส่มึงมา เจอกูแน่กูบอกเลย ตายใส่หน้าโง่ตายด้วยมอเตอร์มึงเองนั่นแหละ ไปเลยเมกไนท์อารมณ์จอมตีแต่กูเล่นโดยตรง ผมหน้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นานแล้วก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ฮะแต่ต้องพึ่งโชคดวงค่อนข้าง ที่จะเยอะเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงนี้ชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงแค่นี้ขอบคุณครับที่รับชมไปละ